ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ BU นะครับที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศได้ นะครับวันนี้เราก็ต้อง ยอมรับนะครับด้วย เรียงลำดับความสำคัญในการที่เราจะ ให้ในเกมลีกนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี้เราเปิดบ้านนะครับเจอลำปางซึ่งเป็นเกมที่เราพลาดไม่ได้นะครับฉะนั้นด้วย squad ทีมที่มันเล็กผมก็ พยายามที่จะต้องหมุนเวียนนักเตะนะครับในการที่จะ ต้องเก็บไว้ในการที่จะเล่นวันเสาร์เจอลำปางแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้เด็กทำได้ไม่ดีนะผมว่าคนที่ได้โอกาสลงไปหลายๆคนเขาก็สู้ได้ดีนะครับจะเห็นได้ว่าเล่นในบ้านกับ BU นะครับเราแพ้แค่ลูกเดียวแล้วเราก็มีโอกาสในการที่จะตีเสมอสำหรับผมผมพอใจนะครับด้วย squad ทีมมันน้อยสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือตัวผู้เล่นที่จะมาทดแทนนะครับวันนี้เราได้เห็นโอกาสหลายๆคนที่ลงไปนะครับทำหน้าที่ผมว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ประตูเองนะครับหรือแม้กระทั่งหลายๆคนนะครับผมว่าเราต้อง